สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะมื้อนี้บ่ได้มากิน แต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้เข้าครอบครัวในช่วงนี้นะจ๊ะ ในช่วงหน้าร้อนของคน America ที่อยู่ที่นี่ ที่อยู่หม่องนี้ ในรัฐนี้หนูบ่ฮู้ว่าหม่องอื่นเพิ่นมีคือหนูบ่ คือการแบบว่าเอาของเก่าที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วที่เฮาเก็บไว้โดนแล้วออกมาขายนะจ๊ะแบบว่าของที่แบบว่ามันชำรุดนิดๆหน่อยๆจั่งซี้เฮาก็ขายได้คือกัน มันก็เป็นการหาเงินเข้าครอบครัวอีกช่องทางหนึ่งนะจ๊ะ ก็คือการเฮ็ด garage sale นี่ล่ะ เขาเอิ้น garage sale เอาของที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วไปวางขายหน้าโรงรถนะจ๊ะ มันก็สิมีขั้นตอนคือแบบว่าเฮาก็จะเขียนป้าย มันก็สิเป็นป้ายแบบนี้ หรือว่าเฮาสิเฮ็ดขึ้นมาเองก็ได้บ่ต้องไปซื้อ อันนี้เหรียญหนึ่งจ้ะ 1 เหรียญเฮาก็มาเขียนหม่องนี้มันก็สิเป็นสีขาวเฮาแบบนี้เฮาก็เขียนรายละเอียดเข้าไป คือที่อยู่ วันเวลาที่เราจะทำ garage sale นอกจาก แล้วก็เอาไปปักไว้ ส่วนใหญ่แล้วป้ายเขาสิเฮ็ดก่อนมื้อที่จะเฮ็ด garage sale มื้อหนึ่งเพื่อที่จะให้คนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นว่าเออบ้านเลขที่นี่เขาสิเฮ็ด garage sale เด้อเวลาเท่านั้นเท่านี้นะจ๊ะเฮาก็ไปปักก่อน ไปเบิ่งกันจ้าว่าหนูขายอีหยังแหน่มื้อนี้เราสิได้เงินจักบาทมื้อนี้สิมานับเงินโชว์พร้อมว่าขายของมื้อนี้สิได้เงินจักบาทเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า มาเบิ่งสินค้าหนูจ้าว่าหนูขายหยังแหน่ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าประมาณนี้จ้ะ เสื้อผ้าก็มี รูปภาพ อุปกรณ์ของใช้ต่างๆ แก้วเกิวจานเจินไม้ตีกอล์ฟพ่อใหญ่โคมไฟ โต๊ะตู้ เตียง กระจก ขายแบบพวกเบ็ดเตล็ดทั่วไปจ้ะ สินค้าทุกอย่างเราก็ติดราคาให้เห็นชัดเจนว่าเราอยากได้จักบาทเราก็ต้องคิดราคาเพื่อเขาต่อพร้อมจ้ะก็ประมาณนี้จ้ะ แล้วจาก garage sale
Nick?
นี่จ้ะก็สิเริ่มมีลูกค้ามาแล้วจ้ะเริ่มมีลูกค้ามาเบิ่งย่างเบิ่ง
Hang on, that's such a good idea.
ส่วนใหญ่ก็สิมาย่างเบิ่ง
He loves to see the people. Loves them.
แล้วแต่ว่าสิซื้อบ่ซื้อ
Loves those dogs. He just loves that dog. God.
ประมาณนี้
Up. $10. Settle.
ได้ละจ้า
Now settle. Big boy.
มาแล้ว10เหรียญแรก
You gotta greet everybody.
มาอีกละจ้า20เหรียญอันนี้ขายเสื้อผ้าจ้า มาอีก10เหรียญจ้าได้อีก10เหรียญ ได้อีก10เหรียญจ้า10เหรียญมาแล้ว50เหรียญจ้าขายกระเป๋าเดินทาง50เหรียญ ได้อีก10จ้าได้อีก10เหรียญ ได้อีกละจ้า
Let's go loose.
เฮ้ มาจ้าพี่น้องขายของเรียบร้อยแล้วจ้ะเก็บอิหยังทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็พอแล้ว100%ดอกเอาที่พ่อสามารถเก็บได้เมื่อย เมื่อยแห้ง ค่อนข้างที่จะยุ่งนะจ๊ะคนลูกค้าก็มาหลายหลายพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้มีเวลาอัน ถ่ายปานใดคนหลายจ้ะ มันเป็นช่วงวันหยุดต่อกันหลายมื้อมันเป็น Labor Day เนาะจ้ะ มาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าหนูสิได้จักบาทมื้อนี้ มันก็เป็นอหย่างที่ภูมิใจเด้จ้ะเฮาเฮ็ดเฮาหาเนาะปานใด มานับกันจ้ะ100มานับนำกันพี่น้อง200อันนี้แบ่ง50 200บ่เห็นเนาะมันยับอีกก่อน ยากคักดอก อันนี้ก็แบ่ง50 2ใบเป็น300แบ่ง20 4แบ่ง20 5ใบอันนี้ก็เป็น100แป๊บหนึ่งจ้ะ ยับแล้วยับอีก40 40 60 70 80แบ่ง10 60 70 80อันนี้แบ่ง5 60 70 80 90 100อันนี้ก็เป็น100อันนี้สิเหลือแต่เป็นแบ่ง เป็นเหรียญเดียวจ้ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31ก็จะเป็น1 2 3 4 5 531เหรียญ โอ้ยพี่น้องก็ถือว่าได้หลายได้จ้ะมือเดียวได้531ส่วนใหญ่แล้ว garage sale เขาก็สิเฮ็ดแบบว่า2มื้อแน่3มื้อแน่แล้วแต่ความสะดวกไผมันเนาะจ้ะแต่ว่าเทื่อนี้หนูเฮ็ดมื้อเดียวหนูเมื่อยแล้วก็ของบ่ค่อยมีสิขายจ้ะ ก็เลยเฮ็ดแค่นั้นแล้วก็มันเป็นแบบว่าช่วงวันหยุดก็อยากหยุดพักผ่อนคือกันจังซี่นะจ้ะ ก็ได้531เหรียญนี่ก็ถือว่าหลาย แต่อีกอย่างหนึ่งการเฮ็ด garage sale มันก็มีข้อดีคือว่าเฮาสิได้ทำความสะอาดบ้านเฮาสิได้เคลียร์พื้นที่แล้วจ้ะอันใดที่เฮาบ่ใช้ก็ขายไปมันก็สิเฮ็ดให้พื้นที่เฮาสะอาดขึ้นโล่งขึ้นจังซี่นะจ้ะมันก็เป็นการแปรสภาพสินค้าให้เป็นเงิน ก็ ดีจ้ะ garage sale ก็เป็นการหารายได้เข้าครอบครัวในช่วงหน้าร้อนของคนที่อยู่หม้องนี้นะจ้ะที่อาศัยอยู่ในรัฐนี้หนูบ่ฮู้ว่ารัฐอื่นเพิ่นมีคือหนูบ่ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกหนูแหน่เด้อจ้า จังใดคลิปนี้กะ ไปละจ้ะซ้ำนี่ มาแชร์ประสบการณ์การเฮ็ด garage sale ให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะคลิปนี้ ไปละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคิดฮอดทุกผู้ทุกคนบ๊ายบาย